ดูข่าวดีข่าวร้ายข่าวตื่นเต้นหวาดเสียวไปหลายข่าวแล้วครับ แต่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนั้นมาดูข่าวดีจริงๆครับในประเทศไทยเราเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี้มีของดีแต่ละจังหวัดที่แตกต่างกันมาก แต่วันนี้ท่านผู้ชมเห็นนะครับที่ผมใส่เสื้อผ้าแล้วก็คุณเดชาใส่เสื้อสวยๆนะครับที่ท่านที่ติดตามนี่ส่งข้อความมาเยอะมากคุณเดชาสวยจังวันนี้เธอใส่เสื้ออะไรต้องบอกว่าเสื้อนี้มาจากจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
คนพามานี่มาคุณเดชา
อืมไม่ใช่เสื้ออย่างเดียวมีหลายอย่างสวัสดีนะคะอันนี้คือพี่เกษณีพวงประดิษฐ์ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดสกลนครนะคะวันนี้เอาของดีๆมาเอามาฝากนี่ก็น้องครามค่ะนี่ก็เสื้อผ้าสวยๆและทุกชิ้นนี่เป็นของระดับแบบของดีของประจำประจำจังหวัดเขาเลยนะคะ
ฮะ อ๋อครับ อื
ค่ะ
มครับ
อ่ะพูดคุยกับพี่เกดดีกว่า
เออครับนี่
ค่ะ
ว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างล่ะคะ
นะ
ค่ะก็วันนี้จังหวัดสกลนครนะคะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะคะท่านจุรีรัตน์เทพอาจนะคะร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครนะคะก็นำพาสินค้าของดีจังหวัดสกลนครทั้งหมดทั้งสิ้นที่โชว์อยู่ตรงนี้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะรวมทั้งสิ้นห้าสิบบูธนะ
อืม อืมครับ
โอ
คะ
อ๋อ
เราจะยก้จังหวัดสกลนครมาให้พี่น้องชาวโคราชนะคะได้ม่วนซื่นม่วนแซ่บกันที่ห้างเซ็นทรัลโคราชนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อจากสกลนครไป
อืมเมื่อไหร่ครับ
จากสกลนครมาที่
โคราช
เออ
โคราชนะคะค่ะ
เออ
วันไหนคะ
เริ่มวันที่ยี่สิบแปด
เออครับ
กรกฎาคมนะคะถึงวันที่หนึ่ง
อ๋อ
ถึง
สิงหาคมนะคะก็เป็นลองวีคเอนหยุดยาว
หยุด
โอ
นะคะ
ยาวไปไปไปช็อป
้
ทั้งชาวโคราชแล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ในช่วงมาเที่ยวแวะที่โคราชนะคะก็เชิญ
เออ เออ ครับ
อืม
ได้ไปทุกอย่างเช่นเมื่อกี้คุณชูวิทย์บอกว่าคิดถึงไก่ย่างพังโคนใช่ไหมคะ
อืมครับ เออใช่ใช่ครับ
ไก่ย่างส้มตำอาหารการกินเสื้อผ้านะคะ
อืม
ที่นำมาโชว์ในวันนี้ก็มีผ้าครามมีหมักเม่านะคะมีทั้งเป็นไวน์แล้วก็เป็นน้ำพร้อมดื่มนะคะ
ครับ โอ้
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากโคขุนพลยางคำนะคะเนื้อโค้ขุนที่มีคุณภาพเรียกได้ว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะจาก
โอ อืมครับ
สหกรณ์โคขุนพลยางคำจังหวัดสกลนครนะคะ
อุ้ยมีการแสดงด้วยใช่ไหมคะพี่เกด
เออ
ใช่ค่ะมีการแสดงแล้วก็มีหมอลำมีอะไร
อุ้ย
คือมาม่วนซื่นม่วนแซบซื้อของกินอร่อยอร่อยมานั่งดูหมอลำหน้าเวทีกันได้เลยนะ
อืม เอ อครับ
แหมมันได้จริงๆนะ
คะ
อืมครับ
คะ
ค่ะ
นี่
พูดง่ายๆว่าคือยกจังหวัดสกลนครที่เป็นของดี
ยกสกลนครมาเลยค่ะ
นะครับมาอยู่ที่โคราชถามว่านะครับทำไมต้องเป็นโคราชครับ
นี่
ทำไมต้องเป็น
เออ
พี่เกศฮะ
โคราชสกลนครของดีสกลขายอยู่ที่สกลนี่เป็นปกติอยู่แล้วทั้งที่ขายอยู่ที่บ้านที่กลุ่มที่ชาวบ้านทอผ้าอะไรเอง
อืม ครับ
แล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์เราจะมาขายที่ถนนวัฒนธรรมหน้าถนนหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะนักท่องเที่ยวก็จะเป็น
อืม
ที่รู้กันว่าถ้าไปแล้วต้องไปเดินช็อปหน้าวัดพระธาตุอ่าทีนี้ทำยังไง
ครับ
เราเปลี่ยนบรรยากาศมาให้คนโคราชได้มาช้อปปิ้งกันบ้าง
อืม
อ๋อ
กรุงเทพเราก็ไปแล้ว ภาคใต้เราก็ไปแล้ว
อ๋อ
ภาคเหนือเราก็ไปแล้ว
ห้า
นี่เรามาภาคอีสานด้วยกันแต่เป็นภาคอีสานที่แบบใกล้เคียงกรุงเทพ
โอ้โห
ค่ะ
คนโคราชมีเงินหลาย
โอ้ยตะเวนไปหลายที่นะคุณเดชาเนี่ย
เนาะ ค่ะค่ะ
ก็จะได้
นะ
ค่ะ
สนับสนุนกันนึกภาพนะคะคุณสุวิทย์อาจจะคนกรุงเทพหรือคนโคราชนะคะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบแปดไปเราจะได้เจอกับของอะไรบ้างที่
เออ เออครับ
ต้องซื้อค่ะแบบว่าไม่ซื้อ
ต้องซื้อ
อืม
ไม่ได้เลย
นะคะ อ่าเอาลำดับแรกเลย
ครับ
อ่า
ที่คุณพี่สุวิทย์
นี่
โอ้
สวมใส่อยู่นะคะเป็น
นี่ครับ
ผ้าคลุมไหล่นะคะ
ผ้าอะไร ผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่หรือผ้าพันคอนะคะ
โอ้ย
อืมครับ
จากผ้าฝ้ายธรรมชาติเก็บจากดอกฝ้ายมาทอเป็นเส้น
นิ่มมาก
อ๋อ
อ่านิ่มนิ่ม
สวยมาก
นิ่มครับนิ่มมากครับอืม
มากใช่แล้วก็ย้อมด้วยอ่าน้ำครามธรรมชาติปลูกต้นครามแล้วมาหมักให้เป็นสีแล้วก็จึง
ค่ะ อืม
อืม
ได้สีนี้ออกมา
แต่ไม่มีกลิ่นอะไรนะคะหอม
ไม่มีกลิ่นค่ะไม่มีกลิ่นค่ะ
อืมอืม
จะมีกลิ่นเฉพาะก็คือกลิ่นของใบครามนะคะ
อืม ครับเออกลิ่น
อืม
ซึ่งพูดง่ายๆว่าทุกอย่างที่ไม่มีเคมีอยู่บนร่างกายเรา
ธรรมชาติเลย
โอ้ยคุณสวิตวันนี้คุณออร์แกนิกเลยนะคะ
อืมครับ เลยครับอ๋อ
ดีดีต่อใจแล้วก็ดีต่อกาย
อ๋
อื
นะคะค่ะค่ะ
อ
ม
ที่ที่คุณหนึ่งสวมใส่อยู่ด้วยก็เช่น
ว่าแต่ว่านะครับถ้าสมมติว่ามันฮะ
อ่าอ่าเหมือนกัน
กันนะคะ
อืม
เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับเป็นผ้ายอมคราม
เป็นย้อมครามค่ะ
ผ้าย้อมคราม
จังหวัดสกลนครนะครับผมไปทำรายการบ่อยนี่นะโอ้โหหมู่บ้านนะครับคือทอผ้าที่มาจากต้นครามมีอุตสาหกรรมนะครับแบบชุมชนทั้งหมดนี่เยอะแยะไปหมดเลยครับหลายอำเภอด้วยนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นจริงๆนะ
ใช
วันนี้นะครับเสื้อผ้ามีหลายแบบไหมครับพี่
่
ใช่ค่ะที่พี่เกดใส่ก็เป็นสูตรนะคะ
เกศ เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็น
สูตร
อืม
สูตรค่ะ
ลำลองไปทำงานได้สบายเลยโอ
ลำลองใช่ค่ะ
อืมจะบอกว่าวันนี้ที่ดิฉันเห็นนะคะ
้ยดูเท่เลยเนี่ย
แตกต่างไปจากผ้าไทยอื่นๆคือดูทันสมัยดูใส่ง่าย
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องรีด
อ่า
แล้วก็ดูเหมือนมันสบายๆไปหมดอะค่ะไม่ต้องมาจับเป็นผ้าหมกผ้าไหมขึ้นทรงขึ้นอะไรต่ออะไร
ครับ เออ
ค่ะ
อืมครับ
วันนี้แต่ก็ยังทรงคงความมีคุณค่าของผ้าไทยอยู่
โอ
ใช่
อย่างคุณสุวิทย์ใส่ปุ๊บทุกคนเรียกพ่อใหญ่
้ ครับพ่อใหญ่เลยนะ
ดูเรืองอำนาจขึ้นมาทันที
ใหญ่มากเลยนะ
นะคะอ่า
ผ้าฝ้ายนี่มีข้อดีคือหน้าหนาวนะคะ
จะอุ่น
หน้าหนาวใส่แล้วอุ่น
อุ่น เลยครับ
อืม
แล้วก็ถ้าหน้าร้อนก็มีการระบายอากาศที่ดีก็คือไม่
อืม อ๋อ
อ๋อ
ร้อน
เออดี
ครับเห็นไหม
ค่ะนี่คือข้อดีของผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เออไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้านะครับเห็นไหม
ค่ะ
เอามาทำอย่างอื่นได
อยู่ข้างหน้านะครับกระ
อ่าเป็นกระเป๋า
้
เป๋าก็มีตุ๊กตาของ
ก็มีเป็นตุ๊กตา
โอ
คุณเนี่ยก็มี
ก็มีค่ะคุณ
้
อื
น้องหนึ่งตั้งชื่อให้ว่าเป็นน้องครามนะคะ
มครับ โอ้
อ่าลายคราม
เป็นน้องครามก็
โหเท่มากเลยครับหมวกเนี่ย
ปัจจุบันนี้ก็มีการออกแบบหลากหลายนะคะเพื่อให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้จริงเนี่ยค่ะอย่างเช่นหมวกแก๊ปหมวกแก๊ปอันนี้นะคะ
อืมครับ เออ อืม ครับเอ้หมวกแก๊ปเนี่ยนะโอ้โหเท่ไหมครับหมวกแก๊ปนี่นะ
อ่าคุณพี่สุวิทย์ลองดูก็ได้นะคะ
โอ้โห
โอ้เหมือนครูเพลงเลยนะคะ คุณสุวิทย์
ครูเพลง
โอ้โห
เออใส่แล้วก็ใช่เลยค่ะ
ใช่เลยไหมนี่นะ
อ่า
แม่เท่เลยไม่อยากจะบอกนี่นะ
มีมีบอกอยู่คนเดียวค่ะเท่จริงๆเท่จริงๆนอกจากนั้นอยากจะได้ของใช้แล้ว
เออครับนี่นะเท่ อืมครับ
อยากเมาค่ะช่วงนี้เศรษฐ
โอ
อยากเมา
กิจการเมือง
้
อยากเมาก็จะมีไวน์หมักเมานะคะ
ครับ
อ๋อ
มีทั้งตัวนี้น่าจะเป็นน้ำพร้อมดื่มนะคะน้ำหมักเมาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นเบอร์รี่ธรรมชาติชนิดหนึ่งนะคะถ้าในต่างประเทศเราจะเห็นใช่ไหมเขาไปเก็บเบอร์
เออ อืมครับ เออ
อ๋อ
รี่ในป่ากัน
อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นผลหมักเมาที่อยู่บนเทือกเขาภูพาน
อื
อ๋
ซึ่งจะ
ม
อ
มีรสชาติที่ดีออกผลใหญ่ให้น้ำเยอะอยู่บนเทือกเขาภูพานเท่านั้น
ครับ นี่
ค่ะ
สกลนครโอลี่นะคะอร่อยที่สุดแล้วก็เป็นสินค้า
อ่าครับ
อืม
GI ของกระทรวงพาณิชย์ด้วย
ถูกต้อง
อันนี้ดื่มแล้วไม่เมานะคะอันนี้ดื่มแล้วเพื่อสุขภาพ
ดื่มแล้วไม่เมา เพื่อ
เออ
เฉยๆดิฉันต้องขออภัยที่พูดว่าอยากเมา
สุขภาพ
เออ
จริงไม่ได้เมาค่ะ
แต่มีมีเป็น
ครับ
ดีหมด
สองประเภทมีทั้งไวน์และเป็น
มา
อ่วายวาย
น้ำพร้อมดื่ม
นะครับ
วายวันนี้เราไม่ได้เอามา
ค่ะ
ผมเคยไปทำรายการมาแล้ว
โอเค
ค่ะ
หนึ่งเดียวของสกลนครจริงๆนะครับอยู่บน
หนึ่งเดียวของไทยด้วย
อ่าอันนี้ดี
ภูพานนี่นะ
หนึ่งเดียวของไทยด้วยค่ะ
นะครับกระบวนการวิธีการหมักวิธีการผลิตนะครับรับรองว่าได้มาตรฐานถูกต้องอร่อยครับนี่นะ
อืม อ้
อ่า
ไวน์หมากเม่านะครับเห็นว่ามีประชุมสำคัญของผู้นำรัฐบาลนะครับก็เอานำไวน์หมากเม่านี่ครับมาเสิร์ฟโต๊ะ
าว วาย ไปเลี้ยงแขก
ค่ะ
ผู้นำเลยนี่ครับมาแล้วนี่นะ
อีกตัวที่ขาดไม่ได้พูดถึงเสิร์ฟโต๊ะผู้นำ
เออ ฮะ
ตอนประชุมเอเปกที่ผ่านมาเนื้อโพนยางคำของสกลนครอ่าก็เป็นสุดยอดเนื้อโคนะคะที่มีความนุ่มหอมนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะก็ได้รับคัดเลือกเป็นวัตถุดิบมาให้เชฟอ่าดังๆในกรุงเทพได้
ถูกต้องครับมีอะไรครับ โอ้นี่ อืมครับ อ่า
ทำเป็นอาหารเสิร์ฟกับโต๊ะ
ครับ
ผู้นำ
ผู้นำ
อื
เอเปกนะคะค่ะ
เลยโอ้โห
มครับ
ซึ่งในกรุงเทพเนี่ยก็มีศูนย์จำหน่ายอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบหก
เออ อ๋อ
ที่เควิลล่านะคะ
โอ
ค่ะก็ไปเจอ้กับพวกเราได้ที่ที่เซ็นทรัลโคราช
ครับ
โอ้
นะคะ
นี่
มีกับข้าวแล้วไม่มีข้าวเหรอ
ท็อปเลย
อ๋อมีข้าวด้วยค่ะ
คะ อ้าวเหรอคะมีเหรอคะ
ค่ะ
อยากกินข้าว
ข้าวข้าวอะไรครับ
ความพิเศษของที่สกลนครอีกอย่างหนึ่งคือเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
อืม
ดั้งเดิมนะคะคนสกลนครจะนำข้าวเปลือก
ข้าว
มานึ่งก่อน
โอ้โอ้
แล้วค่อยสีเหรอคะ
อ่า แล้วค่อยมาสี
อุ้ย
โอ้
ซึ่งการสีนั้นจะกระเทาะออกเฉพาะผิวของแกลบ
โอ้
ไม่มีรำไม่มีจมูกข้าวไม่มีเศษวัสดุใดๆออกมาเพราะฉะนั้น
งั้นวิตามินยังอยู่
อืม
วิตามินทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะอันนี้เรียกว่าข้าวหางนะคะ
โอ้ครับ ข้าวหางโอ้นี่ก็หนึ่งเดียวอีกแล้วครับ
ข้าวหาง หอมทองสกลทวาปีนะคะ
อื
ค่ะเดี๋ยว
ม
เอาวันนี้ไม่ได้หุงมาให้ชิมเดี๋ยวไปชิมที่โคราชนะคะ
อ
เออนะครับไปื
อ่าค่ะก็
ม
ไปกินกับโพนยางคำด้วย
จะมีความพิเศษ ทานแล้วจะหนึบหนึบเพราะว่ามียังมีผิวของเมล็ดข้าวเนี่ยหุ้มอยู่
อืม
อ๋
อื
อ่า
อ
มครับ
ค่ะ
จะไม่ขัดสีเหมือนข้าวธรรมดา
จะไม่ขัดสีไม่มีรำไม่มีอะไรออกมาเลยค่ะ
เออ อื
เอองั้นประโยชน์เต็มๆเลย
ค่ะ ประโยชน์
มครับ
นะคะ
เต็มๆเลยนะคะ
โอ
อุ้ยดีอัน้นี้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือผ่านกรรมวิธีการหางเหมือนเหมือนกันกับข้าวหอมมะลินะคะค่ะ
เออ อืมครับของดีนี่เยอะมากเลยนะครับที่จังหวัดสกลนครโดยเฉพาะประเภทว่า
เออของดีเยอะแยะ
เกิดตามพื้นบ้านนะครับ
อ่า
ต้นต้นต้นหวายหวายหวายโอ้ย
หวาย
อ๋อ
สุดยอด
แกงไหว
หวายป่า
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวไม่ต้องห่วงนะครับไปดูขึ้นภูพานไปนี่ไปดูปิ้งงูครับถนนโค้งไปโค้งมาเวียนหัวเล่นสนุกไก่ย่างก็อร่อย
แกงไหว ค่ะ
ดีครับผมยังประทับใจตลอดเลยครับไปสกลนครนะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องหาโอกาสไปด้วย
และอย่างหนึ่งนะคุณสุวิทย์คะถ้าเกิดว่าเราอุดหนุนสินค้าจากชาวบ้าน
อ่า อืม
ต้องถามพี่เกดว่าชาวบ้านจะได้อะไรบ้าง
อืม
ชาวบ้านก็จะได้ตังค์กลับไปนะคะ
อืมมีอาชีพด้วย
ปัจจุบันนี้สิ่งที่หายากที่สุดคือเงิน
ชัวร์ เออ
เงิน
ครับ
ใช่ไหมคะหา
ค่ะ
อืม
ยากทีนี้ชาวบ้านเนี่ยหลังจากซบเซามานานตั้งแต่โควิดเนี่ย
อ่า
อืม
ก็ต้องค่อยๆฟื้นตัวเองขึ้นมา
ครับ
การขายออนไลน์ก็พัฒนาไปไกลมากขึ้นชาวบ้านที่สามารถพัฒนาตัวเองขายออนไลน์ได้ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ยังอยากที่จะมาเจอหน้าลูกค้าแบบได้จับได้ต้อง
เออ อื ม เออ อื
ใช่เพราะผ้าบางที
สินค้าได้เห็น
มครับ
อยากจะจับอะล่ะ
ได้ลองสวมใส่ได้พูดคุยกันเอ๊ะทำยังไงทำยากทำง่ายแล้วมันเห็นคุณค่าของ
โอ้โอ้ อืม
สินค้านะคะ
ครับ
เราก็จะ ได้มาเจอกันกับพ่อค้าแม่ขายตัวเป็นๆได้พูดได้คุยกันนะคะ
เออ เออครับอ่าคน
ค่ะยังไงก็ขอเรียนเชิญชาวโคราชและทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองโคราชในช่วงวันที่
อืม อ่า
ยี่สิบแปด
อ่า
ถึงวันที่ หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะมาอุดหนุนพ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครนะคะในงานม่วนซื่นม่วนแซบที่เซ็นทรัลโคราชนะคะ
ครับ อืม เออ ครับแต่ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทั้งประเทศตอนนี้ไม่มีโอกาสที่จะไปโคราชอยากจะได้สินค้าเหล่านี้นะครับติดต่อช่องทางไหนบ้างไง
อ่า เฟซบุ๊กสำนักงานพาณิชย์สกลนครนะคะ
คุณพนิษฐ์
inbox เข้าไปได้เลยค่ะ
อ๋อ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครนะคะ
เออ
ค่ะ inbox ได้เลยค่ะบริการทุกท่านทั่วไทยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับนี่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
โอ้ยครบถ้วนเลยต้องไป
ค่ะ
เออ
ดีใจด้วยรายการได้สนับสนุนนะครับสินค้าแล้วก็ของดีของจังหวัดสกลนครด้วยวันนี้นะนี่อาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณเกษณีพวงประดิษฐ์ค่ะพาณิชย์จังหวัดสกลนครขอบพระคุณค่
อืมครับ
ขอบพระคุณ
ะ
อ๋อครับขอบพระคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องกลับบ้านเลยนะคะ
มากนะครับอ่า ก็ลากันด้วยภาพข่าวนะครับของฝีมือของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับพรุ่งนี้พบกับคุยโขมงบ่ายสามโมงใหม่นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่เกศครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ดเรื่องเล่าร้อยเอ็ดยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง